สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่ารอบที่แล้ว ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์พงศกรให้อะไรกันไว้บ้างค่ะ งวดก่อนนี้อาจารย์พงศกรให้ แปดเจ็ดสาม สี่เก้าห้าหก นะคะ แล้วก็ให้เลขเด่นไว้ด้วยนะ บอกแล้วว่า เจ็ด กับ สาม มาหนึ่งตัวค่ะ
หมายเลขอะไรครับ
ก็
หมายเลขเจ็ด
มาเลขเจ็ด
ออกอะไรครับ
เจ็ดห้า ค่ะ
แล้วสามตัว
ห้าศูนย์เก้า ค่ะ
ครับอ่าห้าศูนย์เก้าครับผมในผังนี่ก็มีห้ากับเก้าขาดศูนย์ไปตัวไม่งั้นก็โดนสามตัวอีกแล้วนะครับอ่า
ค่ะ
ก็ผ่านไปแล้วครับก็ก็ปังๆครับเข้าบ่อยๆเข้าทีทีอ่า โอกาสเข้าสามตัวมีครับนะค่อยๆนั่นดูกันไปนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ดูไม่เข้าใจคุณต้องดูบ่อยๆครับกลับไปดูเทปเก่าก็ได้นะครับจะได้เข้าใจนะครับว่ายังไงว่าอาจารย์ให้แนวทางอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เด่นอย่างเงี้ยหรือคุณมีดาวเด่นคุณก็ไปหามาจับใส่นะครับค่อยๆดูกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมดูว่าคนในแต่ละวันทั้งแปดวันคือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ แล้วก็พุธกลางคืนเนี่ยอาจารย์ให้เลขเด่นอะไรไว้บ้างนะเลขของกำลังของแต่ละวันไว้นะครับเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ให้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผังที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือเลขลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเลขในผังมีดังนี้นะครับดูตามไปเลยนะครับสอง แปด หก เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดตัวนะครับไม่เชื่อนับดูสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมเจ็ดตัว ทีนี้ในเจ็ดตัวนี้เรามาดูกำลังดาวนะครับแล้วก็ฤกษ์ของดาวแต่ละดวงเป็นยังไงนะครับเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนนะครับหรือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์มีสิบสององศาแปดลิบดาได้ราชาแห่งฤกษ์นะครับดาวจันทร์สามโนฤกษ์นะครับยี่สิบองศาห้าสิบเจ็ดลิบดา ดาวหกดาวศุกร์นะครับได้สิบเอ็ดองศาสามสิบสองลิบดานะครับได้ทริโทฤกษ์ด้วยนะครับ ดาวเจ็ด สิบองศาห้าสิบเอ็ดลิบดานะครับแล้วก็พักด้วยแล้วก็ได้ภูมิปาโลฤกษ์ดาวพักนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับคือดาวราหูสิบสององศาห้าสิบสาม ห้าสิบสามลิบดา ได้ภูมิปาโลฤกษ์นะครับ ดาวเก้า สิบเก้าองศาศูนย์ลิบดานะครับ ได้มหัทโนฤกษ์นะครับแล้วมาดูดาวศูนย์ดาวสุดท้ายนะครับยี่สิบหกองศาสิบห้าลิบดาได้มหัทโนฤกษ์ดาวทั้งหมดได้ฤกษ์องศาตามนี้นะครับที่อาจารย์บอกไปนะครับในเจ็ดดวงก่อนอื่นเราต้องมาจับเป็นคู่ๆก่อนนะครับเอาทุกตัวมาจับเป็นคู่นะครับเช่นเอาหนึ่งเป็นประธานก่อนนะครับง่ายดีนะครับหนึ่งมาจับสองก็หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สองก็มาสอง หก สอง เก้า สอง แปด สอง ศูนย์ สอง เจ็ด หกก็มาจับหก เก้า หก แปด หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้ามาจับเก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดก็มาแปด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ก็มาศูนย์ เจ็ดนะครับก็จะได้ดาวทุกคู่เลยนะครับ วิธีเล่นง่ายๆดาวทั้งหมดมีด้วยกันเจ็ดดวงนะครับถ้าท่านบอกมีตัวดับแน่จะไม่มารอบนี้ท่านก็ตัดออกมันก็จะเหลือน้อยตัวนะครับ แต่อาจารย์ก็จะมาคำนวณโดยใช้วิธีการหาดาวเด่น นะครับเพื่อจะกรองให้ตัวเลขเด่นขึ้นมามันจะได้เหลือน้อยตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ในองศาทั้งหมดนี้ นะครับอันไหนแก่องศาก่อนนะครับแก่องศาสุดอาจารย์ให้อยู่สองกลุ่มสองดาวนะครับ แก่องศาตัวแรกคือดาวศูนย์ แก่สุดในรอบนี้นะครับคือดาวศูนย์นะครับหรือมฤตยูนั่นเอง ยี่สิบหกองศาสิบห้าลิบดานะครับได้มหัทโนฤกษ์และดาวต่อมาคือดาวสองดาวจันทร์นะครับ ได้ยี่สิบองศาห้าสิบเจ็ดลิบดาได้สัมมโนฤกษ์ดาวสองดวงนี้แก่สุดคุณตั้งศูนย์กับสองไว้เป็นประธานก่อนนะครับนะแต่เลขเด่นอาจารย์จะไม่ให้เลขตัวนี้นะครับอาจารย์จะใช้สูตรดาวเด่นอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มาดูดาวที่กำลังย้ายเข้ามานะครับ ดาวย้ายเข้ามารอบนี้ย้ายมาใหม่ๆก็จะมีสองดวงอ่าไม่มีในผังสูตรนี้อาจารย์ก็ขอตัดทิ้งนะครับดาวที่อยู่ในองศาเข้ามาใหม่ๆก็คือเลขสามกับเลขห้าซึ่งไม่อยู่ในผังอาจารย์ตัดทิ้งไปเลยนะครับทีนี้ ทีนี้ก็เหลือแค่การกรองดาวแล้วนะก็จะจับเหลือดาวเด่นหนึ่งออกมารอบนี้อาจารย์ให้สองดาวนะครับมีสองเลขด้วยกันก็คือเลข ตัวแรกคือเลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับ อ่าได้สิบสององศาแปดลิบดานะครับตัวนี้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเลขหก ได้สิบเอ็ดองศาสามสิบสองลิบดานะครับเราเอาสองตัวนี้หนึ่งกับหกต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับดูดีๆนะหนึ่งตัว คุณก็เอาหนึ่งก่อนเลยหนึ่งจับทุกตัวหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเอาหกจับหก หนึ่ง หก สอง หก เก้า หก แปด หก ศูนย์ หก เจ็ดอืมเห็นไหมแต่ก็เน้นเน้นหน่อยก็คืออาจารย์บอกว่าองศาที่แก่ก็คือศูนย์กับสองใช่ไหม เราก็เน้นตัวนี้หน่อยหก ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง สองอย่างนี้ ประมาณนี้ดาวอื่นก็เป็นตัวกันเท่านั้นเอง นะถ้าไม่ดูจากนี้เฮงปังดังรวยแน่ เพราะรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนี่เอ่อ ไปเข้าเจ็ดห้านะครับไปเข้าข้างล่างนะครับรอบที่แล้วสองตัวนะครับเดี๋ยวรอบนี้ ก็มีสิทธิ์จากการคำนวณสูตรตรงนี้มีสิทธิ์ได้ทั้งสามตัวและสองตัว นะครับแต่ยังไงอาจารย์ก็เน้นสองตัวไว้ก่อนนะอย่าลืมนะเล่นสองตัวไว้นะครับส่วนที่เหลือเมื่อจับสองตัวเสร็จคุณก็เอาเลขไปซ้ำกันมาใส่ มันก็เป็นตัวที่สามอาจารย์บอกก่อนเราเราไม่เน้น เลขเบิ้ลเลขหามให้คุณไประวังเองนะครับต้องบอกก่อนตามนี้นะครับทุกสูตรอาจารย์ไม่ไม่ไม่มีเบิ้ลหามคุณไปจัดการ กันเอาเอง ตามนี้ครับยังไงก็ขอให้เฮงปังดังรวยเดี๋ยวจบตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขในแต่ละวันทั้งแปดวันมีเลขอะไรกันมั่งไปดูกันเลยครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหรือกดทั้งหมดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคกันทั่วหน้านะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ